ตื่นยังคะเพื่อน สวัสดีค่ะ เสียงเจ้าเจ้าแล้ว ถ้า Vivi ตื่นก็จะเจ้าเจ้าออกกำลังกาย <sighs> เสร็จแล้วเดี๋ยว ตอนแรกก็จะเล่าความฝันมา เดี๋ยว ดื่มโอวัลตินสักแก้วไหม กาแฟสักแก้วไหม ตื่นมา เดี๋ยว เล่าความฝันให้ฟังนะคะ โอ้ ตื่นมา ฝัน ให้ใครทายว่า Vivi ฝันว่า แล้วผู้ใดก็จะมาแปลเป็นเลขเด้อ Vivi ฝันว่า ฝันใกล้รุ่ง Vivi ฝันว่า ดูวิถีชีวิต ฝันว่า ฝันว่า มีเหมือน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 บ้านเราเนาะดูวิถีชีวิตบ้านเราสิ เบิ่งเขาเจ้าดำหน้าดู Vivi ฝันว่าอย่างนี้ค่ะ เล่าความฝันก่อนตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ความฝันอาจเป็นจริง หรือว่าความรู้สึกของเรามันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ฝัน ตอนใกล้รุ่งนี่แหละตีสี่ตีห้านี่แหละ ก็เลยฝันว่า Vivi ฝันบอกว่า เหมือนมีรถมาขายเห็ด ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกว่ารถ มีรถมาขายเห็ดเต็มเลยนะคะ จริงๆนั่นนี่ Vivi เป็นคนชอบหรือว่าเป็นคนชอบเห็ดช่วงนี้หน้าฝนบ้านเราเนาะเบิ่งแต่คลิปเก็บเห็ดเก็บเห็ดฝันเห็นเห็ดไหม เห็ด เห็ดเยอะมากเอามาเป็นคันรถ เหมือนรถบ้านเราขายผลไม้เห็นไหมแต่มีผลไม้อยู่สองลูก นอกนั้นมีแต่เห็ดป้าดความฝันขนาดอยู่ในฝันกลืนน้ำลายเป็นเป็นคนชอบเห็ดค่ะ แต่บางทีเห็ดมันมาเป็นรถเลยนะ แล้วเราก็เลยว่าโอ๊ยเบื่อหรือเปล่าแต่ว่าแต่มีผลไม้อยู่สองลูกในรถนะเขายก อันนี้ความฝันนะคะเขายกทุเรียนมีทุเรียนกับส้มโอ มีแต่มีเห็ดเต็มรถ หรือหรือ Vivi เบื่อเห็ดหรือกินเห็ดแล้วมันเบื่อมันเบื่อเบื่อหน่ายเขายกผลไม้ทุเรียนกับส้มโอขึ้น แล้วก็ Vivi ก็เลย ทุเรียนถ้าแกะไม่เป็นไม่ได้กินนะมันมีหนามเนาะก็เลยกลัววิวก็เลยยื่นยื่นมือไปเอาส้มโอหรือว่าเป็นคนแต่จริงๆแล้วหรือว่าตกใจเห็นเห็ดมันเยอะ อันนี้รถขายเห็ดเต็มเลยนี่ความฝันก็เลยตกใจตื่นเลือกส้มโอแม่รถมาขายเห็ดเต็มคันรถแต่มีทุเรียนอยู่สองลูกเอาจับใจความดีๆไม่ใช่มีผลไม้อยู่สองลูกทุเรียนกับส้มโอวิเลือกเต้นกอดเอาส้มโอแทนที่จะเอาเห็ดหรือว่ามันเบื่อ เบื่อเห็ดบ่ เบื่อหน่ายตกใจตื่นเลือกเอาส้มโอแล้วก็เลยตกใจตื่นแค่นี้แหละ แปลออกว่าทำไม เอาใครแปลได้แล้วตอบ Vivi มาหน่อย ตกใจตื่นน้องก็ตกใจตื่นหรือ ฝันเห็นรถ เอาเห็ดมาเป็นคันรถเลยก็เลยเบื่อมั้ง กินเห็ดเบื่อไหมคะ